ส่งรถ มือส่งรถส่งงานครับ Accord G แปด สองจุดศูนย์ นะฮะล้อสิบแปดนิ้วท่อเดิม นะฮะ คันนี้จัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน e ยี่สิบ เอ้ยโซฮอล์เก้าห้านะครับโอ้ย อ่ะ ก็ สองจุดศูนย์ นะครับ Accord นะฮะไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ ใส่เกียร์ เกียร์ N เกียร์ D นะครับ อ่ะคันนี้ ไม่แน่ใจว่าเคยตั้งวารังลิ้นหรือเปล่านะฮะ รอบตกผิดปกติแล้วก็ค่าจูนก็ น่าจะต้องมีแก้เยอะครับ นะโอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับเก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ ไฟแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับสายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูนไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ คันนี้ต้องมีเพิ่มนะฮะกรองอากาศนะครับตันหมดแล้ว นะฮะเคาะก็ไปช่วยอะไรแล้วเคาะตันไปแล้วนะฮะ โอเคตอนนี้ผม เปิดกอง <laughs> เปิดกองจูนอยู่นะฮะ ไม่เบิ้ลนะครับ ไป เปิดแอร์เกียร์ดีนะฮะ ตอนแรกมาไม่ได้ทรงนี้เลยนะไม่มีกำลังเลย อืดไปหมด โอเค อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord จี แปด สองจุดศูนย์ นะครับลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะฮะอัตราเร่งเป็นยังไง นะฮะ คันนี้ก็ น่าจะต้องเก็บพวก วาล์วลิ้นนะครับแล้วก็ ระบบน้ำมันนะฮะ เพราะว่าผิดปกติมากๆเลยนะฮะ อ่ะ โอเค P-Tuned จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับหลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับออโต้ เอ็ม ที เอ็ม ที ออโต้นะครับหรือว่าติดตั้งเทอร์โบมาใหม่หรืออยากจูนกล่องเดิมนะฮะ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสิบสามนะครับหน้าปากซอยสุ หรือว่าหรือว่าสีน้ำเงิน เป็นอะไรเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกเยอะ นะฮะอีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทางนะฮะแล้วก็ P-Tuned ไม่ใช่ แล้วก็ติดตามได้ทั้งสามช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับพิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda เจอทั้งสามช่องทางเลยนะฮะแล้วก็ทั้งสามช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้วสามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเคก็ส่งงานสำหรับ Accord จี แปด สองจุดศูนย์ นะฮะ จูนน้ำมันโซฮอล์เก้าห้านะครับ อ่ะแก้ตัวสั่น อะไรทุกอย่างครบๆเลยนะฮะ คันนี้ต้องมีแก้กันอีกพอสมควรนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ